สียดายที่แม่น้ำโขงในอดีตนั้นเป็นสายน้ำที่เชื่อมคนสองฝั่ง พอหลังจากที่ฝรั่งเข้ามาเขาก็ทำให้แม่น้ำนี้กลายเป็นเส้นคั่นระหว่างคนสองฝั่ง แล้วถ้าจะว่ากันจริงๆเถอะแนวคิดเรื่องการมีหลักหมุดหลักเขตอะไรต่างๆนั้นเนี่ยก็เป็นแนวคิดแบบตะวันตกเต็มทีบ้านเราไม่เห็นมีใครทำมาก่อนนะในร้อยปีที่แล้วก็ไม่มีสมัยก่อนเอาอย่างตัวอย่างเดี๋ยวนี้นะครับท่านที่นั่งอยู่ด้านหลังของห้องนี้นั้นเนี่ยท่านอ่านหนังสือได้ถนัดขึ้นกว่าคนด้านหน้าเพราะว่าท่านมีแสงจากหลายด้านแสงจากหน้าต่างเข้ามาแสงจากไฟบนเพดานลงมาท่านแยกไม่ออกหรอกครับว่าแสงที่ท่านทำให้ท่านอ่านตัวอักษรบรรทัดนั้นเนี่ยชัดขึ้นเนี่ยมันมาจากไฟดวงไหนแต่มันใช้ได้ก็แล้วกันและนี่คือสิ่งที่ปู่ย่าตาทวดของเราใช้กันมาในยุค ตั้งแต่สมัยเก่าแล้วก็ ถามว่ารบกันไหมรบแต่รบกันเรื่องอื่นนะฮะไม่ได้รบกันเรื่องเส้น อาณาจักรอยุธยาไปถึงแค่ไหนวะว่ากันจริงๆแล้วก็ไม่รู้หรอกอาจารย์ทองใบแตงน้อยท่านก็ช่วยขีดให้พอจำๆกันได้แต่ก็แค่นั้นนะมันไม่ได้ว่าไปถึงสุดเขตแล้วก็รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดเรื่องนี้ จิตต้องใหญ่ถ้าจิตต้องใหญ่แล้วเราจะข้ามเครื่องเครื่องหมายที่มนุษย์เนี่ยไปสร้างขึ้นมาเป็นแค่ของสมมุติของจริงอยู่นี่ครับ ของจริงอยู่นี่ฮะ ของพวกนี้ไม่ได้เคารพเส้นพรมแดนอะไรเลย แล้วเราก็ผ่านมาแล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะหวัดนกโลกซาและเรื่องร้อยแปด แล้วสึนามิก็ทำให้เราดูเป็น aerial view เป็นการถ่ายจากภาพทางอากาศเป็นครั้งแรกให้เราดูว่าขณะที่มันเคลื่อนเข้าไปนั้นมันไม่เคารพจังหวัดมันไม่เคารพเขตมันไม่เคารพใครทั้งสิ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเข้าใจแล้วเรื่องของภาวะโลกร้อนเราเข้าใจเรื่องของความเปลี่ยนแปลงและเทรนด์อื่นๆซึ่งวันนี้ผมส่งมาให้เป็นเอกสารให้ท่านอ่านนะครับ เราจะเข้าใจว่าความสำคัญของเส้นพรมแดนเขตแดนมันค่อยๆลดความศักดิ์สิทธิ์ของมันลงไปทุกทีแต่เรายังคงสถาปนามันด้วยการใช้ เหตุผลทางการเมืองคำว่ารักชาติ เฉยๆนั้นเนี่ยต้องนิยามกันเยอะนะครับ ว่าวันนี้มันจะรักกันแค่ไหน เมื่อสักครู่ท่านทูตดอนได้กรุณาพูดถึงเรื่องของอาเซียนและผมก็เห็นด้วยกับที่ความเห็นของท่านว่าเวลานี้เราทำท่าหน้าตาเริ่มจะถูกมองด้วยความข้อสงสัยว่าเออเราเราจะยัง เราจะกลายเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ของอาเซียนหรือไม่ ท่านรัฐมนตรีกันตทีได้พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์สำคัญต่างๆที่ไทยที่เคยมีกับใครต่อใครนั้นเนี่ยผมก็ขอ ปิดช่วงแรกของผมด้วยการบอกว่าในมิติในเรื่องของการต่างประเทศนั้นเนี่ยต้องไม่ปล่อยให้กรุงเทพทำคนเดียว ต้องไม่ทำให้กลายเป็นเรื่องของ การเมืองหลายเรื่องเป็นเรื่องทางเทคนิคของกฎหมายว่าไปให้เขาปิดห้องแล้วก็ไปทะเลาะกันให้ ดุเดือดไปเลยแต่ไม่ต้องเล่า หรือถ้าเล่าก็บันทึกเอาไว้แล้วแต่สำคัญที่สุด ความสัมพันธ์ภาคประชาชนการเมือง การเมืองระหว่างประเทศภาคประชาชนสำคัญที่สุดโดยผ่านกระบวนการทางวัฒนธรรมเพราะนั้นก็เริ่มจากสี่จุดนี้นะครับหนึ่งจิตต้องใหญ่ อย่างที่สองก็คือว่ารู้จักใช้โอกาส ท่านเล่าเรื่องการใช้โอกาสกับเกาหลี ท่านเล่าเรื่องใช้โอกาสกับจีน ถ้าผมมีโอกาสผมจะเล่าเรื่องการใช้โอกาสกับกัมพูชาสมัยพลเอกชาติชายชุนวัน ผมอยู่บ้านพิษณุโลก เพราะฉะนั้นเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องจิตใหญ่ เรื่องที่สองคือรู้จักใช้โอกาส เรื่องที่สามคือรักษาไว้ซึ่งความสนุกสนาน ดี เอ็น เอ คนไทยเรานะเนี่ย คนสยามเราเนี่ยสนุกสนาน แล้วไปที่ไหนที่ไหนในโลกเนี่ยใครๆก็ชอบเราตรงเนี้ยสนุกสนาน และสุดท้ายก็คือใช้ฐานทางวัฒนธรรมให้เป็นครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์ก่อนที่จะไปมีคนถามคำถามเรื่องสมัยบ้านพิษณุโลกมาเหมือนกันฮะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนสนามการค้ากลับไปยิงกันต่อเป็นสนามรบหรือเปล่าอาจารย์เล่าประสบการณ์ส่วนตัวตรงนี้หน่อยฮะ
เรื่องมันเริ่มมาจากตรงที่ว่า ตอนนั้นเนี่ย พลเอกชาติชายท่านก็เห็นว่าถ้าขืนยังรบกันอยู่อย่างนี้เนี่ย สถานการณ์ไม่มั่นคง ใครๆก็คงจะไม่ค่อย เชื่อมั่นในพื้นที่แถบนี้ จริงอยู่ทฤษฎีโดมิโนมันก็ปรากฏมาแล้วล่ะว่าเอาละทฤษฎีโดมิโนก็คนจริงๆก็คนอเมริกันพูดนะครับ ว่าเขาเวียดนามเหนือจะยึดเวียดนามใต้เออก็จริง แล้วก็ไปยึดกัมพูชาเออก็จริง แล้วบอกว่าจะไปหมดทั้งภาคอีสานอาเซียนจริงๆมาร่วมตัวกันที่ เอ อี ซี สองศูนย์หนึ่งห้า ที่เราว่ากันนั้นเนี่ยถ้าย้อนหลังไปจริงๆเนี่ยอาเซียนไม่ได้มาเพราะรักกันนะครับ มาอยู่ร่วมกันเพราะกลัว กลัวคอมมิวนิสต์ นั้นไม่ได้รักกันหรอกครับ มาเริ่มกันเพราะความกลัว เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานของอาเซียนเรายังต้องปรับฐานทางด้านทัศนคติอีกแยะ เรื่องของกัมพูชานั้นเนี่ยท่านชาติชายก็พบว่า ถ้าหากว่าเราไม่ทำให้ทุกๆฝ่ายมีสิทธิ์ได้มาพูดร่วมกัน มันก็จะเหลืออยู่แค่คนที่ไม่ได้ครองอำนาจที่แท้จริง ได้คุยกัน เพราะฉะนั้นท่านก็เลยคิดอยากจะเชิญประชุมเขมรสี่ฝ่าย มี ฝ่ายของเขมรเสรี ฝ่ายของเอ่อ ทาง ฝ่ายเจ้าของเขมร แล้วก็มี ฝ่ายที่ เขมรแดง แล้วก็จะต้องไปหาวิธีเอาเขมรพนมเปญวันนั้นก็คือ ฝ่ายของท่านฮุนเซนเนี่ยเข้ามาให้ได้ แต่ว่าเนื่องจากความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาขณะนั้นไม่ได้สถาปนาไว้อย่างเป็นทางการเสียแล้วทางการทูต อยู่ดีๆจะเอาเครื่องบินบินเข้ามาอะไรต่างๆก็คงจะ ไม่ได้ ก็เลยเป็นที่มาที่ต้องส่ง บุคคลอีกสองท่านในวันนั้น ท่านชาติชายส่งที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกสองท่านคือ ดรสุรเกียรติเสถียรไทยกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร เอาเครื่อง สี่ร้อยสามสิบ บินไปรอที่เวียงจันทร์ แล้วก็หาคนซึ่งปัจจุบันก็ยังอยู่เนี่ยนะครับ คุณอุดมตันติประสงค์ชัย ผู้ทำโอเรียนแอร์เนี่ยหาวิธีติดต่อกับอาจารย์โต้งในการเข้าไปให้ถึงคนของท่านฮุนเซนให้ได้ แล้วบอกว่าเนี่ยท่านชาติชายอยากจะชวนมาคุยด้วย แต่ว่าถ้าท่านจะเอาเครื่องของท่านมาคงลำบาก เราจะเอาเครื่องของเราเข้าไปรับก็คงยาก ขอให้นัดเจอกันที่เวียงจันทร์ก็แล้วกัน ก็เป็นที่มาว่าท่านฮุนเซนก็เอาเครื่องไปลงที่เวียงจันทร์ แล้วก็พบกับดรสุรเกียรติ แล้วก็หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ แล้วก็ขึ้นเครื่องกลับเข้ามาที่กรุงเทพ แล้วตอนเริ่มต้นการสนทนานั้นก็ไปเริ่มที่บ้านพลเอกชาติชาย ไม่ใช่ที่ทำเนียบ เพราะเราถือว่าในเบื้องต้นไปที่บ้านซะก็แล้วกัน จะได้ดูไม่ไม่เป็นทางการจนเกินไป และต่อมาบทสนทนาเหล่านั้นก็ค่อยๆต่อมาเรื่อยๆครับ ผมจำได้ว่าสิ่งที่ดรสุรเกียรติเคยเล่า แล้วก็ที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกอีกบางท่านก็เคยเล่าให้ฟังก็คือว่าวันนั้นเนี่ย ท่านฮุนเซนเข้ามาแล้วก็ไปพักอยู่ที่โรงแรม เซ็นทรัลโซฟิเทล ตรงเซน ตรงลาดพร้าวนะครับ แล้วท่านก็มองไปที่ถนนวิภาวดีรังสิตของบ้านเรา แล้วท่านก็ปรารภออกมาบอกว่า น่าเสียดาย บ้านท่านเนี่ยไม่สามารถพัฒนามาได้สู่จุดนี้ เพราะมัวแต่ทะเลาะกัน คำนั้นเนี่ยไม่นึกเลยนะครับ ว่าผ่านไป ยี่สิบ ปี กลายเป็นคำที่เราต้องมารำพึงกับพวกเรากันเอง ผมไม่ได้กำลังยกย่องผู้นำอะไรที่ไหนของใครเลยนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าสติยังครองได้นั้นเนี่ย เราต้องเรียนรู้ให้ได้ สิ่งที่อาจารย์ประเวศพูดเมื่อเช้า เป็นเรื่องการบอกให้เราตั้งสติให้ได้ ใช้ความรู้ ใช้ความรู้นำใช่ไหมครับ สามเหลี่ยมขยื่นภูเขาของท่าน ใช้ความรู้ก่อน แล้วก็ใช้ สื่อมวลชน คือใช้นักวิชาการ ใช้สื่อมวลชน แล้วก็ใช้การเมืองขับเคลื่อน แต่ที่ผ่านมานั้นการเมืองในเรื่องนี้ เองเป็นตัวที่ไปขับเคลื่อนมันให้เข้าไปสู่ในแดนอันตราย และทำให้มันออกมาไม่ได้ ใครจะออกมาพูดอะไรคล้ายๆอย่างนี้ นี่โชคดีนะครับ ผมพ้นมาจากการเมืองแล้วก็ให้พักผ่อน ห้า ปี ก็เลยสามารถพูดเรื่องนี้ได้ถนัดปากหน่อย เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็จะถูกมองเลยว่า เอ๊ะ เข้านิยามคำว่าคนรักชาติหรือไม่ แต่ผมคิดว่าถ้าหากว่าเราจะต้องรักโลก รักความก้าวหน้า รักความปรองดองกัน ผมคิดว่าเหตุการณ์เขมรสี่ฝ่าย ที่ท่านชาติชายเปลี่ยนสนามรบเป็นตลาดการค้า ท่านทำในสิ่งที่วันนั้น ยู เอ็น ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร วันนั้นอาเซียนไม่รู้มันคืออะไร อาลีอานาตัสก็งงว่าทำอะไรกัน หลายประเทศและหน่วยที่ยังอยู่ในระบบของมันเองที่ยังไม่หลุดออกจากกล่องความคิดเดิมนั้นเนี่ยก็ตกใจว่าเรากำลังจะทำอะไร แต่ว่า มันพิสูจน์แล้วใช่ไหมครับว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าการที่มันเปลี่ยนจาก แนวด้านการรบมาเป็นแนวนำเสนอด้านการค้านั้นเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับทุกๆฝ่ายไม่ใช่เฉพาะกับเรา มันเป็นกับทุกๆฝ่าย แล้วมันรวมมาถึงทำให้ สองศูนย์หนึ่งห้า อาเซียน คอมมูนิตี้ นั้นเนี่ยมันมีความน่าจะเป็นไปได้สูงขึ้นนั่นเองครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มากฮะจริงคำถามมาเพียบเลยฮะ กลับมาที่อาจารย์กันนาทีฮะอาจารย์ฮะผู้จัดคุณสนก็บอกว่าพิญโยช่วยถามอะไรให้มันเกี่ยวกับอะไรอะประเทศไทยในบริบทโลกหน่อยแต่คำถามที่ท่านส่งมาทั้งหมดทั้งปึกเนี่ยฮะบริบทโลกของไทยมีแค่ไทยกับกัมพูชาฮะ
ใช่ครับนี่นี่
อาจารย์เชิญฮะเอาตัวรอดเราเองฮะ
นี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานะครับ
ครับ
แต่ว่า สิ่งที่เรานะฮะผมอยากจะย้ำนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย นะครับจะต้อง เปลี่ยนทัศนคตินะครับมองโลกในลักษณะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมในโลกมากขึ้นถึงแม้ว่าเราจะมีส่วนร่วมมาพอสมควรในอดีตนะฮะอันนี้อันนั้นชัดเจนแต่ว่าเราจะต้องมีส่วนร่วมในเรื่อง ทั้งเรื่องที่ใกล้ตัวและเรื่องที่ไกลตัวด้วยนะครับถ้าเผื่อเรามีส่วนร่วมในเรื่องที่มีความสำคัญของโลกเนี่ยเราสร้างเพื่อนไว้เยอะนะครับที่ท่านทูตดอนพูดว่าเออทำไมเขาอยู่ดีๆเข้าไปในคณะมนตรีความมั่นคงได้คราวนี้นะครับคิดดูนะครับถ้าเผื่อมีใครเกรงใจเรามีเพื่อนเราเขาก็จะมาสิบแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ตัวตัวนักการทูตตัวบทบาทของผู้ผู้ที่เป็นรัฐมนตรีแล้วก็เป็นนักการทูตนะครับต่างๆเนี่ย เป็น มีความสำคัญอย่างมหาศาลนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ประธานอาเซียน นะครับทูตนะครับซึ่งเป็นอดีตทูตแต่ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอินโดนีเซียนะที่นะครับ ผมได้ทราบมานะครับที่ท่านดอนเกริ่นไว้ เขาเขาเนี่ยมีการประสานกับคณะมนตรีความมั่นคงเพื่อนเขานะครับเป็นประธานคณะมนตรีความมั่นคงก่อนตอนที่เขาท่านไปกัมพูชานะครับแล้วก็มาเมืองไทยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีการประสานกันแล้วเตรียมที่จะนำเรื่องนี้เข้านะครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ย การที่อาเซียนมีบทบาทเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับที่มีบทบาทในลักษณะนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับอาเซียนนะครับส่วนท่าทีของไทยถ้าเกิดมองถึงกัมพูชานะครับเราก็เป็นท่าทีที่ถูกต้องเพราะว่าตามกฎบัตรสหประชาชาติเนี่ยระบุไว้ชัดว่าถ้ามีปัญหาระหว่างสองประเทศให้สองประเทศแก้ซะก่อนนะครับถ้าไม่สำเร็จจริงๆนะครับให้ขึ้นไปสู่ระดับภูมิภาคนะครับถ้าไม่สำเร็จตรงนั้นถึงจะนำไปสู่คณะมนตรีความมั่นคงที่จริงเราถูกหลักการทุกอย่างนะครับแต่ว่าจุดประสงค์แตกต่างกับกัมพูชาและกัมพูชามีความสามารถที่จะ เข้าลึกนะครับเพราะว่าตัวบุคคลของเขาเนี่ยจะเข้าสู่ ผู้ที่มีบทบาทมากนะครับตรงนั้นก็เป็นจุดที่เป็นบทเรียนนะครับของเรานะครับซึ่งซึ่งต่อไปนะครับผมอยากจะ ถ้าเราพูดถึงบริบทไทยเนี่ยอยากจะ เกริ่นที่ทางเศรษฐกิจนิดหนึ่งด้วยนะครับเรื่องของการเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงนะครับเป็นเกตเวย์นะครับอย่างชัดเจนเข้าสู่ภูมิภาคของเรานะครับศูนย์กลางศูนย์กลางในการบินนะครับ ซึ่งสิงคโปร์พยายามที่จะเอาศูนย์กลางนั้นไปนะครับเพราะเขาคิดว่าเขาพร้อมมากกว่านะครับในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับปัจจุบันเนี่ย ผมจำได้เลยนะครับว่า ในอดีตนะครับเมื่อไม่ถึงสิบปีมาแล้วเนี่ย มีประชุมนะครับท่านนายกเป็นประธานหน่วยราชการย้ำกันเลยนะครับว่า ถ้าเผื่อเป็นเรื่องของการแพทย์การรักษาพยาบาลเนี่ยเราต้องยอมให้สิงคโปร์เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคนี้ของไทยคือมารักเรียกว่ามาพักผ่อนหลังจากการรักษาพยาบาลจะดีกว่าเพราะว่าเราสู้สิงคโปร์ไม่ไหวนะครับตอนนั้นมีผมคนเดียวที่ยกมือขึ้นบอกว่าไม่ได้เราทำได้ทั้งสอง นะครับและหลังจากนั้นนะครับไม่นานก็จะมีเรื่องความโดดเด่นของโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลของเราขึ้นมานะครับจนปัจจุบันชัดเจนเราเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นอะไรที่ทำให้เรายั้งไว้ก็คือทัศนคติอีกนะครับว่าเราไปไม่ถึงนะครับมีคนมาถาม ผมผมได้ไป พบกับที่ปรึกษารัฐบาลของเยอรมันนะครับเขาเดินทางมาประเทศไทยประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับผมก็ถามเขาว่าแล้วแตกต่างกันยังไงโดยเฉพาะทัศนคติของภาคเอกชนนะครับเขาบอกว่าชัดเจนเลยไปที่ประเทศเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยภาคเอกชนของเขาจะมองประเด็นแรกก็คือว่าประเทศเขาแข็งแรงตรงไหนนะครับคือ competitive advantage อยู่ตรงไหนแล้วเขาจะเลือกทำตรงนั้นนะครับอันนั้นประเด็นแรกนะครับแล้วประเด็นที่สองก็คือถ้าเขาเลือกอะไรแล้วเขาจะดูว่าบริษัทอะไรในโลกนะครับที่จะเก่งที่สุดนำนะครับเขาจะต้องชนะบริษัทนั้นอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือสองประเทศเป็นอย่างนั้นผมก็ถามว่าแล้วไทยมองไงคนไทยเขาบอกมองแตกต่างกันประเด็นแรกคือคนไทยที่เขาพบเนี่ยนะครับไม่ได้บอกไม่ได้มองว่าอะไรเป็นจุดแข็งแต่มองว่าเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างก็ตามๆกันไปเราถึงจะเห็นว่ามีโรงแรมห้าดาวจนล้นกรุงเทพนะครับแข่งกันลดราคานะครับนั่นคือปัญหาแรกของเราเราไม่ได้มองจุดแข็งเป็นหลักนะครับแต่ปัญหาที่สองก็คือแล้วถ้าเผื่อเราเลือกจะทำอะไรแล้วเนี่ยเราไม่ได้มองว่าเบอร์หนึ่งของโลกทำอะไรเราจะต้องเก่งกว่าเขา ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาบอกแล้วก็ผมก็ได้ยินจากคนไทยเองเลยนะครับว่าคนไทยมักจะมองว่าจะทำอย่างไรนะครับถ้าเราจะเข้าสู่เวทีนี้แล้วอยู่รอดนะครับเท่านั้นเองเราจะเลือกให้อยู่รอดนะครับไม่ได้เลือกว่าเป็นที่หนึ่งเก่งกว่าที่หนึ่งนั่นคือทัศนคติอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมาแก้เพราะว่าที่จริงแล้วประเทศไทยแปดร้อยปีนะครับประเทศเก่าแก่นะครับประเทศที่มีศักยภาพสูงเราควรจะไปได้ดีกว่านี้นะครับและตอนนี้กลับมามีการถอยหลัง
ครับ
นะครับผมเสียใจมากอย่างยิ่งนะครับผมตอนนี้ผมมองประเทศไทยจากข้างนอกเพราะว่าหลังจากที่ผมพ้นจากตำแหน่งนะครับก็อยู่ดีๆนะครับก็มีมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล เอ จากสหรัฐมาเชิญให้ผมไปสอนซึ่งตอนแรกผมไม่ได้คิดจะไปสอนเลยนะครับแต่ในที่สุดก็เลยคิดว่าเออก็น่าจะไปสอนดูนะครับผมก็ไปสอนกฎหมายระหว่างประเทศและการทูตนะครับแต่เราพอเรามองถึงประเทศไทยเราเห็นว่าเป็นการประเด็นแรกชัดเจนนะครับเป็นการดึงการเมืองระหว่างประเทศเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งในประเทศนะครับ